คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณวันชัยสุขถาวรากรและครอบครัว รับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับนสสิริสุดาสุขถาวรากร ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณวันชัยสุทธาวรากรและครอบครัว มาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานัง ธัมมทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณวันชัยสุขถาวรากรและครอบครัว ให้นสสิริสุดาสุขถาวรากร จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตน ให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้รายการตามทางพระพุทธเจ้าพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณประนอมคงคดีรับเป็นเจ้าภาพครับ อ้าวก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณประนอมคงคดีกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ได้นะครับ เพราะสัทธะ ที่ ทำกิจทำหน้าที่ให้เป็นอารมณ์ของโสตวิญญาณนั้น สัทธะเป็นเสียง เสียงนี้ต่อไปข้างหน้าเราก็จะได้เรียนรู้ถึงมันมีกลาบ กลุ่มรูปอยู่ เสียงนี้นะฮะ มีกลุ่มรูปอยู่สิบรูป เสียงเนี่ยมีกลุ่มรูปอยู่สิบรูปครับมีปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุ นะเมื่อมีสี่ก็ต้องมีอีกสี่คือมีสีมีกลิ่นมีรสมีโอชะเสียงนะฮะ เสียงมีสีมีกลิ่นมีรสมีโอชะรวมเป็นแปด นะ เริ่มเป็นแปด แปดนี้เรียกกันว่า เรียกเรียกกันว่า สุทธัตกะกลาป เนี่ยเราจะเรียนข้างหน้านะฮะ ทั้งแปดเนี่ยเรียกว่าสุทธกกลาป และในกลาปนี้เกิด ประกอบไปด้วย วิยติรูปสาม นะ คือ คือความเบาความอ่อนความควร สามประการเนี่ยนะฮะ รวมเป็นสิบเอ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดรูปเนี่ย นะฮะ ทำให้เสียงนั้นมีความชัดเจนมีความคมชัดมีความอ่อนมีความเบามีความไพเราะเกิดจากวิการรูปสาม ประกอบ นั่นคือลหุตารูปกัมมยตารูปชรตาก็ไม่ใช่ ชื่อตามบาลีนะ คือกัมมัญญตา ละหุตากัมมัญญตา อันนี้เข้าไปประกอบมันจึงเกิดความเบาความควรความชัดเจนขึ้นมาเนี่ยมันมีกลุ่มรูปทั้งหมดสิบเอ็ดรูปครับ มัดเดียวนะฮะ สิบเอ็ดรูป เสียงเนี่ยมันเป็นกลุ่มรูปที่ประกอบไปด้วย มีรูปอย่างน้อยก็แปดรูปคือมหาภูตรูปสี่ นะแล้วก็สีกลิ่นรสโอชะ นี่ครับ ประกอบอยู่ทั้งหมดแปดรูปเรียกว่าสุทธัตตกะกลาป นะฮะ เบื้องหลังมันมีอะเสียงชัดเจนเสียงไม่ชัดเสียงหนักแน่นเสียงแสดงความอ่อนเพลียแสดงความอ่อนเอ่อ จะขาดใจอยู่แล้วนะ เสียงเหมือนจะจะสิ้นลมอยู่แล้วเนี่ยมันมีเหตุผลนะฮะมันมีอยู่ในเสียงนั่นอีกทีนึงนะครับ นั่นขยันเรียนนะเดี๋ยวถึงวันข้างหน้าเนี่ยครับ <laughs> รูปเนี่ย นะตอนนี้เราเรียนอยู่แค่ รูปสมุทเทสะคือลักษณะของรูปแต่ละรูปและรูปเป็นยังไงยังไงนะฮะ รายละเอียดยังมีอยู่คอยอยู่นะฮะอย่าหนีไปไหน <laughs> ขอให้ตั้งใจเรียนนะ น้อยนะครับท่านทั้งหลายครับ ที่จะได้กลับมาเรียนถึงขั้นปริเฉทที่หกนะ น้อยนะครับจะมาได้มาเรียนถึงขั้นรูปปรมัตถ์เนี่ยน้อยมากเลยนะครับ ยิ่งไปปริเฉทที่แปดเนี่ยอาตอนนี้รวมสักร้อยท่านนะฮะ ปริเฉทที่แปดเหลือไม่ถึงยี่สิบท่านหรอกครับ รุ่นนี้จะถึงยี่สิบท่านหรือเปล่าไม่รู้นะ พอไปเรียนเรื่องของปัจจัยกันนั้นนะครับ บางคนบอกโอ้ไม่ไหวแล้วอาจารย์ มันฟังแล้วมันไม่ค่อยเข้าใจ ถามว่าทำไมไม่ค่อยเข้าใจมาบ้างไม่มาบ้าง เรียนไม่ต่อเนื่อง ฐานรองรับเนี่ยสำคัญนะครับ ฐานรองรับเนี่ยสำคัญ ดังนั้นรุ่นนี้พยายามนะฮะ เก็บคำบาลีไว้เยอะๆเพราะเราต่อไปเราจะไปพบคำบาลีมันมากมายเลยนะครับเยอะเลยนะฮะ อ่าเยอะเลย อย่างเช่นเอาแค่ปริเฉทหกข้างหน้าเนี่ยว่าที่เรื่องของลูกกลาบปุ๊บสุทธัตตกกลาบ ถ้าไม่พูดตั้งแต่วันนี้ไปก่อนวันนั้นไปพูดสุทธัตตกลาบเลย อะไรมันสุทธัตตกลาบ ปฐวีธาตุอาโปเทธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุสีกลิ่นรสโอชะแปด แปดรูปเนี่ยครับเรียกว่าสุทธัตตกลาบเราจะไม่ว่าพูดปฐวีเอโชวายโยแล้วครับเราจะพูดคำว่าสุทธัตตกลาบไปเลยถ้าเราไม่เรียนไว้ตั้งแต่วันนี้ว่าโอ้มันมีมหาภูตรูปสี่นะสีกลิ่นรสโอชาหรือเป็นแปดนะ ไม่พูดตั้งแต่วันนี้นะ อยู่ๆไปฟังเอาวันเรื่องสุทธกลาป ไม่เข้าใจค่ะอาจารย์สุทธกลาปมันเป็นยังไง ก็มันก็ไม่ใช่ปฐวีธาตุอาโปปฐวีธาตุมันเป็นยังไง คนแย่ไม่ใช่คนถามหรอกครับ คนแย่คือคนอธิบาย เหมือนเราก็ถามอาจารย์ช่วยอธิบายอ่ะสามรอบในการที่สองมันเป็นยังไงอ่ะนะครับ แย่แล้วนะครับ ถ้าใครมาถามผมอธิบายช่วยอธิบายสามรอบอาการที่สองเป็นยังไงแล้วก็ แหม นะต้องถามตอนเช้าๆนะตอนบ่ายอย่าถามเลย ตอนตอนเช้าเนี่ยแรงมันจะพอมีอยู่ พอบ่ายแล้วมันจะหมดแรงอยู่แล้ว นะ อ้าวตกลงมหาภูตะ มีมหาภูตรูปสี่เป็นเหตุใกล้ เสียงนะฮะ มหาภูตรูปสี่นะ นะเป็นเหตุใกล้มีปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุ ตัวเสียงจริงๆเนี่ย <coughs> ก็คือ เตโชธาตุ ตัวเสียงจริงนะฮะเตโชธาตุเตโชธาตุเตโชธาตุมันจะเกิด เสียงขึ้นมาโดยลำพังมันก็ไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าให้เข้าใจนะครับ ตัวเสียงจริงนั้นเกิดจากเตโชธาตุ ความร้อน ความร้อน ถ้าเราเหล็กเผาไฟแดงโชนนะ จุ่มไปที่น้ำที่ดังไหมฮะ ดังแต่ถ้าไม่เผาไฟจุ่มไปเป็นไงฮะเงียบกริบ <laughs> ชัดเจนได้ชัดเจนว่ายิ่งร้อนมากก็ยิ่งดังมากนะยิ่งดังมากครับ งั้นฟ้าร้องเกิดจากอะไรครับการถ่ายเทของความร้อนและความเย็นมันมาเจอกันปึ้งทันทีเลยระเบิดทันทีครับ นะทันทีเลย <coughs> อ้าวตกลง อ่ารูปารมณ์ อ่าสัทธารมณ์ สองละผ่านไปเลยนะครับสองอารมณ์นะใช่ไหม <laughs> สองอารมณ์นะ รูปารมณ์ก็อารมณ์หนึ่ง สัทธารมณ์ก็อารมณ์หนึ่ง แต่ว่าถามว่าวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีต้องซอยไปอารมณ์อะไรไม่ค่อยดีรูปารมณ์หรือสัทธารมณ์ นะ เราเราพูดเป็นคำกลางๆนี่วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดี อารมณ์มีกี่อย่างฮะ หกอย่างรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์ แล้วก็ธัมมารมณ์ วันนี้โผฏฐัพพารมณ์ไม่ดีทำไมโดนตบมา ใช่ไหมล่ะ ถ้าพูดได้มันดีวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีเป็นไงโดนโผฏฐารมณ์มาไง เอาต่อไปครับ อารมณ์ประการที่สาม นั่นคือคันธารมณ์ คันธารมณ์ก็มาจากคำว่าคันธะบวกด้วยอารมณ์ คันธะก็คือกลิ่นนะ กลิ่นที่ปรากฏทางจมูก อ่ากลิ่นที่ปรากฏทางจมูก เออกลิ่นที่ปรากฏทางจมูก เรียกว่าคันธะ อารมณ์ทราบแล้วนะฮะ อารมณ์นี่ความหมายนะฮะผมเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง การลืมอารมณ์นี่สำคัญมากนะครับ สำคัญมากนะครับอารมณ์เนี่ย จิตใจก็สำคัญอารมณ์ก็สำคัญ ความเป็นบุญก็อยู่ที่จิตกับอารมณ์ใช่ไหม ความเป็นบาปก็อยู่ที่จิตกับอารมณ์ ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ก็อยู่ที่จิตกับอารมณ์หน้าบูดเป็นข้าวบูดก็เพราะอยู่ที่จิตกับอารมณ์ วันนี้ทำไมหน้าบูดหน้าบึ้ง จิตไม่ดีหรืออารมณ์ไม่ดี อ่ามันได้ทั้งสองอย่างนะบางทีอารมณ์ดีจิตไม่ดีแล้วก็บอกอารมณ์ไม่ดีไปโทษอารมณ์นะใช่ป่ะถ้าอารมณ์มันเถียงได้อารมณ์มันก็บอกกูเปล่านะ มึงนะจิตไม่ดี เออ อ้าวความหมายของคำว่าคันธะคือกลิ่น นะฮะ อารมณ์หมายถึงสิ่งที่จิตรู้สิ่งที่จิตรับสิ่งที่จิตกระทบสิ่งที่เหนี่ยวนำจิตใจ นะ นั่นคืออารมณ์ อารมณ์ มีบทบาทต่อชีวิตมากนะทั้งอารมณ์และก็จิตใจ อ่าตอนนี้เราเรียนคันธารมณ์ กลิ่นที่มีบทบาทต่อจิตใจ กลิ่นที่นำให้ ต้องเหลียวหา หรือไม่ก็ต้องเมินหน้าหนี ถ้าเหลียวหาหอมหรือเหม็นครับ หอมกลิ่นนี้อยู่หนไหน ถ้าเหม็นก็เมินมันมาจากไหน คันธารมณ์ก็คือเรื่องของกลิ่นที่กำลังปรากฏทางจมูกนะครับแต่ความหมายของคำว่าคันธารมณ์จึงหมายถึงกลิ่นที่กำลังเป็นอารมณ์ให้กับจิต กลิ่นใดที่ยังไม่เป็นอารมณ์ให้กับจิต ก็ไม่เรียกว่าคันธารมณ์ อ่าก็เรียกว่าคันทะนั่นนะฮะ <coughs> ถ้าไม่เป็นอารมณ์ทางจิตก็เรียกว่าคันทะ ฉะนั้นอารมณ์ใดที่กำลังปรากฏอยู่ ทางจมูกอารมณ์นั้นก็เรียกว่าคันธารมณ์ เพราะมันมีคำว่าคันทะบวกด้วยอารมณ์อยู่นะ นี่คือความสำคัญนะครับ ในหนังสือมีไหมครับ มีนะฮะ มีแต่บางทีผมเรียงสำนวนสมัยเพื่อเราได้เข้าใจง่ายขึ้น นะเพราะสำนวนนะแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย มันก็เหมือนภาษานะครับ ภาษาก็คือสำนวนนะฮะ ภาษายุคพ่อขุนรามคำแหงเป็นไงครับ กับภาษายุคนี้ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงมีการพัฒนา บัณฑิตเขาบอกว่า <coughs> ผู้รู้เขาบอกว่าสองร้อยปีพรรษาภาษาก็เปลี่ยนทีนึงนะครับ ที่จริงมันไม่เปลี่ยนสองร้อยปีมันค่อยๆเปลี่ยนไปทีเล็กทีน้อยไปเรื่อยๆนะครับ นะคำศัพท์ใหม่ๆก็เสนอออกมา ผมดูวงการเพลงทางทีวี เขาวิเคราะห์กันออกมา <coughs> วิเคราะห์กันออกมาถึงเพลง แต่ก่อนเนี่ยกว่าจะบอกรักกันได้นี่ ต้องใช้สมบัติสำนวนนะพูดกันจนยืดยาวนะครับ นะต่อมาก็ ใช้เสียงใช้เสียงเพลงเนี่ย แทนคำพูดเป็นการสื่อสารความรักกันเราจึงนิยมชอบฟังเพลง นะ แล้วตอนนี้ เรื่อง เรื่องอารมณ์ทางเพศเขาพูดกันตรงๆเลย นะพูดกันตรงๆเลยนะครับไม่มีการอ้อมค้อมกันแล้ว โอ้ นั่นคือวิวัฒนาการ ที่จะเป็นความเสื่อมทรามเราก็ไม่รู้นะครับ <coughs> หน้าความปรากฏของอารมณ์ทางเพศทางกามนี่เดี๋ยวนี้เขาพูดกันโดยตรงเลยเขาไม่ต้องอ้อมค้อมแล้วนะครับ แต่ก่อนนี้ต้องมีสมบัติสำนวนเขาไม่กล้าพูดแล้วครับเขามีความละอาย เดี๋ยวนี้ความละอายหมดไปแล้วถือว่าเป็นธรรมดากันไปแล้วนะครับ พูดกันโจ้งขรึมกันตรงๆไปเลยนั่นคือในบทเพลงของฝรั่งนะฮะ ผมฟังเขาไม่ออกแต่คนวิจัยเขาชี้แจงออกมาว่าเดี๋ยวนี้เขาเป็นกันอย่างนี้แล้ว การค่านิยมของคนไทยไปเรียนในต่างประเทศนะฮะ เรื่องอารมณ์ทางเพศเนี่ยเขาจะไม่มีละอายเรื่องการพูดแล้วครับ เขาจะพูดกันแบบโจ้งขรึมเป็นเพลงไปแล้วนะครับ นั่นคืออารยธรรมที่เรารับมา <coughs> นะที่เรารับมา ก็เหมือนวิชาเพศศึกษาในสมัยก่อนเราไม่กล้า เราไม่กล้าพูดถึงไม่กล้าเรียนกันแล้วครับเดี๋ยวนี้เขาเปิดโปรงก็เปิดกระโปรงเรียนกันแล้วนะครับ <laughs> นะเปิดกระโปรงแก้กางเกงเรียนกันหมดแล้วเขาบอกถ้าไม่เรียนมันก็ไม่รู้มันเกิดความสงสัย นั่นเกิดการหมกมุ่นในกามอารมณ์มันก็มีมากขึ้นจากบทเรียน นะจากบทเรียน <coughs> อ้าวนั่นคือเรื่องของภาษา วัฒนาการ เขาเรียกวิวัฒนาการ นะ <coughs> ผมเองไม่เรียกว่าวิวัฒนาการแล้วครับเรียกว่าความเสื่อมทราม ของอารยธรรม นะเสื่อมทรามลงมาก เพราะนั้นก็ให้เราได้เข้าใจนะครับยุคนี้เป็นยุคเสื่อม <coughs> เอาอะไรมาตัดสินความเสื่อมนะฮะ นะให้เราได้เข้าใจเลยนะ เหตุของความเสื่อมนะ มันมีอยู่ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนทรงแสดง ถ้าเราเรียน ถ้าเราจำกันได้นี่เราเรียนมาแล้วนะฮะจักรวรรดิสูตรนะฮะ เหตุของความเสื่อมก็คืออยู่ที่ กายทุจริตสาม <coughs> วจีทุจริตสี่มโนทุจริตสามนี่เหตุของความเสื่อม นั่นยุคขาลงยุคเสื่อมเนี่ยก็คือค่านิยมที่เป็นไปในทางกายทุจริตสามวจีทุจริตสี่มโนทุจริตสามนะ ทุกวันนี้ จะเป็นสิ่งที่นิยม นิยมกายทุจริตสามวจีทุจริตสี่มโนทุจริตสาม นั้นการเรื่อง <coughs> ปราบการคอร์รัปชันการคดการโกงการต่างๆเหล่านี้เขาถือว่ามันเป็นธรรมดาไปแล้ว แต่ก่อนนี้เขามีคำว่าละอายต่อบาป มีความละอายต่อกายทุจริตมีความละอายต่อวจีทุจริตมีความละอายต่อมโนทุจริตนะครับ นั่นคือ ยุคศีลธรรม พอหมดศีลหมดธรรมนะก็เป็นยุคเสื่อมศีลธรรมศีลธรรมไม่มี ก็มีแต่ อกุศลธรรมกำลังเจริญ ฉะนั้นข่าวคราวต่างๆนี้ จะมาแสดงให้ออกเห็นถึงเรื่องเป็นธรรมดาไปแล้ว นั่นคือมีการฆ่ากันเป็นธรรมดา การ ทุจริตฉ้อราษฎร์กันเป็นธรรมดา การผิดประพฤติผิดในกามเป็นธรรมดา การพูดปดโกหกส่อเสียดคำหยาบต่อกันเป็นธรรมดา นะการเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของกันและกันก็เป็นธรรมดา การพยาบาทอาฆาตปองร้ายกันถือว่าเป็นธรรมดา ความเห็นผิดก็มากขึ้นเป็นธรรมดาไปแล้ว แต่เมื่ออกุศลทุจริต มีความเจริญขึ้นสุจริตก็เสื่อมไป ความเสื่อมไปของสุจริตก็ทำให้อะไรเสื่อมไปด้วยครับ นะฮะอายุก็เสื่อม อายุก็เสื่อมลงวรรณะก็เสื่อมลงสุขะก็เสื่อมลงพละก็เสื่อมลง ยศก็เสื่อมลงอธิปไตยก็เสื่อมลง ทั้งๆที่เราแสวงหาอธิปไตยกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วอธิปไตย นะมันก็เสื่อมลงไปจนหมดไปเรื่อยๆนะครับ จะในความเป็นไปของสัตว์โลกเราต้องเตรียมใจยอมรับนะฮะ <coughs> ยอมรับ ว่ากำลัง รับอารยธรรมที่นำให้เกิดความเสื่อมนะเข้ามามากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งเรื่องการทำบาปทุจริตฉ้อโกงถือว่าเป็นธรรมดาหน้าตาเฉยนะฮะ เดี๋ยวนี้หน้าตาเฉยนะคดโกงอันตรายหน้าตาเฉย แต่ไม่มีความละอายนะฮะ เรื่องเกียรติยศชื่อเสียงภาคภูมิใจไม่มีแล้วนะครับ ถือว่าใครทำได้ก็ถือว่าใครมือยาวสาวได้ก็สาวเอากันไป นั่นคือเรื่องของความเสื่อม นี่เราพูดถึงเรื่อง ความเป็นไปของสัตว์โลกนะครับขาลงเราก็จะพบกันอย่างนี้ ผมจึงฝากให้เราท่านทั้งหลายไว้ว่าเราช่วยกันรักษาไว้สักคำหนึ่งเถอะ คำคำนั้นคือคำว่าพระ เพราะข่าวลงหนังสือพิมพ์ตุ้มนะฮะ พระฆ่าคน อย่างเงี้ย นะ ล้วนแต่เป็นพระทั้งนั้นเลยนะครับ แต่พระพุทธเจ้าเรียกบุคคลเหล่านี้ว่าพระไหมฮะ เรียกว่าอลัชชี แต่การสื่อเราทุกวันเนี่ย ทำลายคำว่าพระ จนกระทั่งเราจะไหว้พระกันไม่ลงแล้ว เพราะอ่านหนังสือมาจะต้องติดหูติดตาแล้วพอได้ยินคำว่าพระปุ๊บภาพลักษณ์ที่ติดลบมันปรากฏทันที นะอันนี้คือความเสียหายแก่เรา ฉะนั้นผมก็ต้องหาทางช่วยกันรณรงค์เถอะนะอย่าเรียกพระ ให้เรียกว่าอลัชชี นะ เราเพื่อจะได้ช่วยรักษาคำว่าพระเอาไว้กราบเอาไว้ไหว้ เพราะพระแปลว่าผู้ประเสริฐทั้งทางกายทางวาจาและก็จิตใจ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับฝากไว้เพื่อให้เราได้ช่วยกัน อ้าวนี่คือพูดถึงเรื่องคันธารมไม่รู้เลยไปถึงไหนนะครับ แต่มันก็มีประโยชน์นะครับนะ คันธะหมายถึงกลิ่นนะ กลิ่น คันธารมจึงหมายถึงกลิ่นที่กำลังเป็นอารมณ์ให้กับจิตกลิ่นใดยังไม่เป็นอารมณ์ให้กับจิตก็ไม่เรียกว่าคันธารมนะครับ อ่าอย่างที่ได้กล่าวแล้วนะครับเรียนธรรมะต้องให้เข้าถึงลัคนาทิจตุกะ นะลัคนาทิจตุกะเนี่ยสำคัญมากนะ เป็นเครื่องกำหนดของคำแต่ละคำละคำ นะถ้าเราเข้าใจมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราอย่างมาก ประโยชน์คือการพูดจะไม่ผิด ถ้าลงพูดไม่ผิดก็เข้าใจไม่ผิด นะเข้าใจไม่ผิดก็เป็นปัญญาเกิดนะครับถ้าลงพูดผิดเข้าใจผิดปัญญามันก็ไม่เกิดแต่มันมีโมหะเกิด นั้นเราก็ต้องช่วยหาทางทำให้ปัญญาเกิดหาทางปิดโมหะอย่าให้มันเกิดมา แม้แต่ได้ยินคำว่าอารมณ์ก็ให้รู้ถูกเข้าใจถูกไว้ ได้ยินคำว่าจิตก็ให้เขารู้ถูกเข้าใจถูกไว้อันนี้ ลัคนาทิจตุกะของคันธารมณ์ นะ หรือจะเรียกกันตามภาษาเราเข้าใจง่ายว่านิยามความหมายของคำว่าคันธารมณ์ก็ได้นะนิยามแปลว่ากำหนดความแน่นอน นะกำหนดความแน่นอนของคำว่าคันธารมณ์ก็เรียกว่าลักขณาที่จตุกะ นะหรือว่าลักษณะพิเศษของธัมมะแต่ละอย่างแต่ละชนิดก็เรียกกันว่าวิเศษลักษณะก็ได้นะครับ คันธารมณ์มีวิเศษลักษณะหรือลักษณะที่จตุกะหนึ่ง คันธปฏิหะนะนะลักขณัง ก็แปลว่ามีการกระทบกับคานประสาทเป็นลักษณะ มีการกระทบกับคานประสาทเป็นลักษณะ อ้าว ตกลง เราจะหาลักษณะของคานประสาท นะก็ต้องเอาในขณะที่กระทบ จะถามว่าลักษณะของคันธารมณ์มันเป็นไงก็ต้องเอาลักษณะที่กำลังกระทบ กำลังกระทบนั่นแหละนะคือเป็นความปรากฏของ ลักษณะของ คันธารมณ์ครับ ดูโต๊ะ ก็ต้องมีลักษณะของคำว่าโต๊ะใช่ไหม ดูคันธารมณ์ก็ต้องรู้ลักษณะของคันธารมณ์ที่ลักษณะของปรมัตถธรรมแต่ละอย่างเนี่ย ถ้าเราขาดคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับ มีคำสอนพระพุทธเจ้าถ้าไม่เรียนก็อีกเหมือนกัน ก็รู้ไม่ได้เลยอีกเหมือนกัน นะมีคนประท้วงผม ว่าพูดไป
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณวันชัยสุทธาวรากรและครอบครัวสร้างกุศลอุทิศให้กับนสสิริสุดาสุทธาวรากร ขออนุโมทนาสาธุมณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณประนอมคงคดีรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณประนอมคงคดีกันในคืนวันนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่คุณวันชัยสุทธาวรากรและครอบครัวทุกคนพร้อมทั้งนสธิสุราสุทธาวรากรและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรม อย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่ง รักษาศีลให้มั่นคง จะไม่ลง อบาย